คนวันนี้นะคะโกกินะคะก็จะมาบอกวิธีที่ทำให้ผลของต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ นี่ค่ะมีผลใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ออกดอกค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาทำฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นดกพิเศษเลยค่ะ โดยใช้ไข่ไก่สี่ฟองค่ะทุกคน วัสดุอุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ไข่ไก่สี่ฟองนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ แล้วก็ขวดพลาสติกค่ะ หรือภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ ต่อไปก็เป็นกรวยค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ แล้วก็นมเปรี้ยวขวดเล็กหนึ่งขวดนะคะ วิธีการทำนะคะทุกคนอย่างแรกนะคะ เราก็จะ ตอกไข่ทั้งสี่ฟองนะคะ ลงไปในถ้วยเลยค่ะ แล้วเราก็จะตีเขาให้เข้ากันนะคะ เปลือกไข่ไก่นี่เราสามารถเอาไปทำปุ๋ยเปลือกไข่ต่อได้เลยนะคะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน ให้ไข่เขาเนี่ยรวมรวมตัวกันเลยนะคะ พอตีเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะใส่ผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ สองช้อนโต๊ะเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผสมรวมกันเลยนะคะ อย่างต่อไปค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ สี่ช้อนโต๊ะเลยค่ะ น้ำตาลทรายนี่เป็นน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง หรือว่ากากน้ำตาลก็ได้นะคะ สี่ช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ ผสมรวมกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเข้มข้นค่ะ ต่อไปนะคะก็ใส่ นมเปรี้ยวขวดเล็กของเราลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปหนึ่งขวดเลยค่ะ นมเปรี้ยวลงไปหนึ่งขวดเลยนะคะ แล้วก็ผสมให้เขาเข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะคะทุกคน หรือว่าขวดพลาสติกที่เราเตรียมมานั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวไปใส่ขวดพลาสติกที่เราเตรียมมากันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นขวดพลาสติกของเรานะคะ ก็เอากรวยมาใส่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ฮอร์โมนไข่ของเราลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะ ผสมให้น้ำตาลกับผงชูรสเนี่ยเขาละลายเลยนะคะ ถ้าเราเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงก้นขวดแล้วนะคะ เราก็ สามารถหมักไว้ได้เลยนะคะ วางไว้ที่ร่มนะคะ สูตรนี้นะคะ หมักไว้สามวันสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ ทำแล้วเก็บใช้ไว้ได้นาน สามถึงหก เดือนเลยค่ะทุกคน หรือเราจะสามารถนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ แล้วนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ที่โกกิหมักไปแล้วสามวันนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดมาเขาก็ จะมีกลิ่น ไม่คาวนะคะทุกคน ไปดูอัตราการใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นน้ำถังหนึ่งค่ะ ก็จะ ยี่สิบ ลิตรนะคะ เราก็จะใส่ฮอร์โมนไข่ของเรานะคะ ลงไป สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะ ผสมให้เข้ากันกับน้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรเลยนะคะ ฮอร์โมนไข่สูตรนี้นะคะ สามารถราดรดทางดินหรือว่าฉีดทางใบได้เลยนะคะ เวลาที่เหมาะสมในการใช้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ นะคะ เราก็จะเอาใส่สเปรย์ที่ฉีดพ่นเลยค่ะ อันนี้เราซื้อมาจากร้าน ยี่สิบ บาทนะคะทุกคน ไปฉีดพ่นทางใบกันเลยค่ะ ผลมะนาวของเราค่ะ ดกมากเลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ มีอีกหลายลูกเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ สองลูกเลยนะคะ เราก็สามารถฉีดพ่นสูตรนี้ลงไปได้เลยค่ะทุกคน ฉีดลงไปทางใบได้เลยนะคะ หรือว่าจะราดรดทาง ต้นก็ได้นะคะ ทางลำต้นได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องโกกิลูกแม่ก้อยด้วยนะคะ อย่าลืมไปทำฮอร์โมนไข่กันเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ